ทำไมมันดูเราน่ะแม่เฮง
ดูดิ ดูมันเดิน ดูมันเดิน สังเกตมันเดินเหมือนมัน มัน เหมือนมันจะคลอดลูกอะ ฮะ มันไม่ปกติ สังเกตปะ เห็นจิมมี่อันปะ จิมมี่มันใหญ่ๆบวมๆ
ใช่ ไอชีวิ่งทำมันอยู่นะแม่เฮง
มันจะเตะเอาแล้ว
รู้อยู่
อุ้ยฮะ ตัวนั้นก็ใหญ่มาก
โหตัวใหญ่ เตะเราตายได้
ดูมันชอบกัน
รอฉันด้วย
ดูจิงโจ้ตัวนี้ค่ะ เด้อ เฮาอยู่ใกล้ๆมันประมาณจักเมตรฮะ ถึงห้าเมตรบ่ เบิ่งท้อง สังเกตเบิ่งท้องมัน
หมดละพี่ขอกินนะเดี๋ยวนี้เดียวเองชีกินไปเยอะแล้ว
คล้ายๆกับว่ามัน
ขอชิ้นหนึ่ง
มันเจ็บท้องมันสิคลอดบ่ฮะ มันคือยืนซื่อๆนิ่งๆ มันบ่ขยับไปไสเลยแหม
ใช่มันไม่ขยับเลย
ไม่ แม่สังเกตดูท้องมันตรงเนี้ย มันเด้อตรงนี้เนี่ยท้องมันน่ะ คล้ายๆคือมัน
แม่เห็น
คือมันสิคลอดลูกบ่
เด็กมันไม่ได้ออกมาจากทางท้องทางนั้น <coughs> หรือแต่ใช่แม่เห็น
ห่วยเด็กก็ต้องออกมาจากทางนี้ตัวแล้วยังปีนเข้าไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องต่างหากตัว อืม งั้นเก่าท้อง
ในกระเป๋าหน้าท้องไม่เห็นเลยแม่เฮง มันยากที่จะเห็นเหรอแม่เฮง
เออ มีอยากย่างเข้าไปใกล้ๆวะ
เออ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแม่เฮง ถ้ามันดูเราหน่ะแม่เฮง
ดูดิ ดูมันเดิน ดูมันเดิน สังเกตมันเดินเหมือนมัน มัน เหมือนมันจะคลอดลูกอะ ฮะ มันไม่ปกติ สังเกตปะ เห็นจิมมี่อันปะ จิมมี่มันใหญ่ๆบวมๆ
ใช่ เดินไปตามมันไหม ไม่กลับปล่อยมันให้มันคลอดลูกก่อน
อืม มันน่าจะเจ็บท้องคลอดน่ะ
แม่เอง
ฮะ
หูของแคนการูน่ะสามารถหันหันไปได้ทุก ทิศเลยแม่เฮง
เหรอ เออ มันไปไปใส่ มันไม่กระโดดเหมือนคนอื่นนะ มันค่อยๆเดิน ใช่ปะ
เจอเห็ดอะไรไหม เห็ดอะไร
ไม่รู้
เห็ดพิษ
ไม่รู้ ตอนนี้มันค่อนข้างจะเชื่องจ้ะ ถ้าเขาไก่ไก่มันกะ บ่ค่อยตื่น จะอยู่ห่างมันประมาณสามเมตร สองเมตร โอ้ย ตัวสูงมาก เขาไก่ก็นี่กระยานมันเตะ มันเป็นจิงโจ้ป่า เป็นจิงโจ้เลี้ยง ประมาณสองเมตรเนาะ เออ เตะเอาคือยากเด้
หูได้ยินดีมากแม่เห็น
<laughs>
อย่างเช่นแบบนี้อยู่เห็นมันก็หันหน้าขึ้นมาเลยแม่
นั่งเบาๆธรรมดามันก็ยังได้ยินลูกสิไปกระทืบเท้าเฮ็ดหยัง
แต่หูยังได้ยินไหมเห็น
อืม
หูมันขยับ
อย่ากระทืบใส่มันลูกมันสิตื่น
คือหูมันขยับนะแม่เห็น
เออ
คือมันก็กำลังฟังอะไรอยู่นะแม่เห็น
อืม
ใช่ไหมมันสามารถขยับได้ถึงทิศทางเลยนะแม่เห็นหูทางกันเลย ไอชี้อยากจับหางมันนะแม่เห็น
<laughs>